เฮ้ยไหนไหนไหนละไข่ดาวอีกฟอง โอ้ยจะทำ
อุ้มสบายดีไหม
สวัสดี พอมีเวลาช่วยงานที่กิลด์บ้างไหม
อุ้มถึงไหนเรา เพิ่งคุยได้
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง ขอให้สนุกนะ
ว่าแต่เดี๋ยวจะนั่งกันยังไงดีให้มันมันตกที่เติ้ลมั่งอะ <laughs> อยากเห็นเติ้ลเป็นลับอะ
ตอนนี้ไม่ได้นั่งอยู่หน้าอยู่หน้าจอเกมเลย ปั่นรูปอยู่
เขากำลังทำงานไปด้วย <laughs> มันหอยปลาต้องเอาไปกวนๆเขย่าเขย่า จะได้หายมึน
วัน วันเกิดเมียในมโนวัน วันพรุ่งนี้แล้ว ยังไม่ได้วาดรูปยังไม่เสร็จเลยการโปรการบ้านก็ยังไม่ได้ทำแย่ ขีดเส้นใต้ว่าเมียในมโน
อืม
โล มาแบะมาแบะ
เติ้ลไม่มีปัญหาพวกนี้เติ้ลจับเด็กเล่น Truth or Dare
เด็กที่ไหนวะ
เชื่อเขา
สร้าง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 ความร้าวฉาน
โอเคเรียบร้อยเสร็จ
โอ้โหโคตรสแปด
มาแล้วนะครับ
นานด้วยนะประเด็นอะว่าจะหยุดอะ ไอ้ขวดนั้น
ถ้าโคตรสแปดมันไม่ตกตกอะไรไปซะก่อนนะ
ไม่เป็นไรทำไมต้องปวดหัว
ต้องแบบ ผมหัวมันมัน
หัวอะไรอ่ะ หัวหนาวนะ หัวเท เอาพูดเองนะ
ว่าไหนว่าสอนนะ อืม
ของแท้
โอเค
ปลาเผ็ดเลยนะ ทำยากอะไรเงี้ย
เอ้าทำไมคนหายหายไปวะ หายไปไหน ลิง เหลือแค่เนี้ยหนึ่งสองสามอุ้มอ่ะหนึ่งสองสาม
กำลังพยายามฆ่าตัวตาย
พยายามฆ่าตัวตายในหนึ่งหนึ่งอยู่
ผมช่วยตัวเองอยู่
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุ่น